สวัสดีครับพบกับช่างเก่งแล้วนะครับผมวันนี้จะพามาดูจักรกระเป๋าหิ้วนะครับของ JANOME นะครับรุ่น 415 รุ่นเก่านะครับผม ในอาการที่ ไม่ได้เย็บนานนะครับแล้วพอเอามาเย็บนะครับแล้วก็มันมีปัญหานะครับ มีปัญหาก็คือว่า ชุดวงเดือนนะครับไม่ทำงานนะครับผมพามาดูเลยนะครับว่าไม่ทำงานยังไงนะครับผม อันดับแรกนะครับไปถอดออกก่อนนะครับถอดฝาตรงนี้นะครับ ให้ดูนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดวงเดือนนะครับชุดนี้เห็นไหมครับ นี่เป็นชุดวงเดือนนะครับชุดนี้ไม่ทำงานนะครับ หมุนล้อดูนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นลงอยู่แค่นี้ครับ เนี่ยครับขึ้นลงอยู่แค่นี้ไม่ทำงานไม่หมุนที่จริงเขาต้องหมุนกลับไปกลับมากลับไปกลับมากลับไปกลับมาแบบนี้นะครับผมนี่ครับเขาไม่หมุนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับผมนี่ครับเราก็นอนหัวนอนลงนะครับแล้วก็ถอดน็อตต่างๆนะครับที่อยู่ในรูต่างๆเลยนะครับออกหมดเลยนะครับถอดน็อตเสร็จเรียบร้อยก็เปิดฝานะครับ ฝาก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นหน้าตาด้านล่างนะครับผม ช่วงล่างของเครื่องนะครับตัวที่มีปัญหาคือชุดนี้ใช่ไหมครับเราก็ดูว่าเกิดจากอะไรนะครับก็ไล่ลงมานะครับไล่ลงมาก็จะมาเจอฟันเฟืองตรงนี้ครับเป็นฟันเฟืองพลาสติกนะครับเห็นไหมครับฟันเฟืองพลาสติกส่วนตัวนี้เป็นเฟืองทองเหลืองนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ เราก็ดูนะครับว่าเกิดจากอะไร นี่นะครับทำไมถึงไม่หมุน เห็นไหมครับ นี่ ดูนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ ดูใกล้ๆครับ น่าจะเป็นที่เฟืองแตกนะครับลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับเฟืองแตกนะครับ เห็นไหมครับเฟืองแตกนะครับ ถ้าเฟืองแตกแบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับผม เปลี่ยนเฟืองนะครับเปลี่ยนเฟืองก็จะมีน็อตหกเหลี่ยมเห็นไหมครับน็อตหกเหลี่ยมนะครับ1ตัว2ตัวนะครับเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับก็ไล่ก้านยาวเลยนะครับผม เห็นไหมครับชุดก้านด้านล่างนะครับ นี่ก้านตรงนี้นะครับผม เลาะก้านนี้ออกทั้งหมดเลยนะครับเลาะออกนะครับ เลาะออกทั้งหมดนะครับถึงจะเปลี่ยนในตัวนี้ออกได้นะครับผมดึงก้านยาวออกมานะครับเลาะชุดนี้ออกนะครับ เดี๋ยวผมไปทำการเปลี่ยนก่อนนะครับหลังจากที่เราได้เฟืองมาแล้วนะครับเราก็ทำการใส่เฟืองตัวนี้เข้ากลับคืนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเฟืองเดิมนะครับเป็นเฟืองที่แตกที่ให้ดูตอนนั้นนะครับผมเนี่ยนะครับเฟืองแตกพอเราสั่งเฟืองมาได้นะครับเราก็เอาเฟืองใส่เข้าไปนะครับแล้ววิธีการตั้งนะครับวิธีการตั้งดูนะครับว่า เฟืองตัวนี้พอเราใส่ไปแล้วจะอยู่จังหวะไหนนะครับผมเราดูจังหวะที่เข็มกับวงเดือนตรงนี้นะครับเป็นหลักนะครับ ไปดูกันนะครับผมเข็มเวลาการตั้งศูนย์ใหม่ทุกครั้งนะครับควรใส่เข็มใหม่นะครับใส่เข็มเล่มใหม่ทุกครั้งนะครับ เรามาดูนะครับเราก็เอาแผ่นตัวนี้ออกนะครับผม แผ่นตัวนี้ออกเสร็จเรียบร้อยเราก็ดูนะครับจังหวะนะครับเปิดแซกนะครับผม เปิดให้เป็นจังหวะแซกนะครับระบบแซกเลยแล้วทีนี้เราดูที่หลักเข็มนะครับ จังหวะเข็มนะครับลง จังหวะเข็มลงและเข็มขึ้นนะครับผม พอจังหวะเข็มลงนะครับ จะให้อยู่ลักษณะนี้นะครับให้ได้ลักษณะนี้นะครับผมก็คือจังหวะเข็มขึ้นนะครับ เข็มขึ้นเห็นไหมครับ ตรงปลายตรงวงเดือนนี้นะครับปลายวงเดือนตรงแหลมๆตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับตรงแหลมๆตรงนี้นะครับเขาจะมาจิกกับตรงปลาย รูเข็มนะครับบนหัวรูเข็มนะครับรูที่มีรูนะครับผมรูเข็ม จังหวะเข็มขึ้นนะครับเราดูจังหวะเข็มขึ้นนะครับเข็มขึ้นจะต้องมาชิดบนหัวรูนะครับ เห็นกันไหมครับมันจะมืดหน่อยนะครับผม ชิดบนหัวรูนะครับ แล้วก็จังหวะฝั่งซ้ายนะครับจังหวะเข็มโยกขวานี่ขวานะครับจังหวะโยกมาฝั่งซ้ายนะครับเห็นไหมครับช้าๆนะครับ จังหวะลงนะครับจังหวะลงก็ต้องไม่โดนไม่จิ้มวงเดือนนะครับผม แล้วก็จังหวะขึ้นนะครับจังหวะขึ้นก็ ตัวปลายแหลมๆครับจะมาตักอยู่ตรงเว้าเข็มพอดีนะครับผมเว้าเข็มพอดี นะครับแล้วก็จะประมาณนี้แล้วก็ดูฝั่งขวาอีกทีนึงครับ ฝั่งขวานะครับก็ให้ เข็มอยู่ตรงหัวรูนะครับหัวรูที่เราร้อยได้นะครับผม อยู่หัวรูพอดีนะครับหรือว่าเลยขึ้นไปนิดนึงก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับผม ถ้าได้ลักษณะแบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาขันน็อตนะครับ พอเราใส่เฟืองเข้าไปนะครับใส่เฟืองข้างล่างนี้นะครับเข้าไปนะครับเฟืองข้างล่างตรงนี้นะครับเราไม่ต้องขันแน่นนะครับขันแค่พอตึงมือนะครับขันแค่พอตึงมือนิดเดียวนะครับ เวลาเราจะตั้งนะครับเราก็ต้องคลายน็อตตัวนี้นะครับแล้วก็เรามาขยับที่ชุดวงเดือนนะครับพอได้จังหวะเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มายึดน็อตตัวนี้ให้แน่นเลยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับชุดล่างนี้อย่าลืมกันนะครับอย่าลืมเอาจระบีใส่ด้วยนะครับเพราะว่าเฟืองตัวนี้อยู่ได้ด้วยจระบีนะครับต้องใส่จระบีทุกครั้งนะครับ เราไปลองเย็บดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ ปิดฝาเข้าไปนะครับ ปิดฝาชุดวงเดือนเข้าไป แล้วก็ปิดตัวนี้นะครับปิด2ตัว แบบนี้นะครับ ร้อยได้ใส่กระโหลกนะครับกระโหลกใส่นะครับ ร้อยได้ก็ ร้อยตามลูกศรนะครับด้านบนนะครับ จะมีลูกศรบอกนะครับ ถ้าจากของใครเฟืองแตกนะครับเฟืองแตกเฟืองรูดนะครับก็ลองทำตามคลิปดูได้เลยนะครับไม่ยุ่งยากนะครับวิธีเปลี่ยน เฟืองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับผม ไปลอง มาลองเย็บดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจะเย็บได้หรือเปล่านะครับผม ชึบนี่เอาตีนผีใส่นะครับ ลองดูนะครับว่าจะเย็บได้ไหมนะครับผม เปิดที่ตำแหน่งแซกเลยนะครับ เปิดที่ตำแหน่งแซกนะครับ ซ้ายนะครับขวานะครับหมุนซ้ายนะครับแล้วก็ขวานะครับ นี่ลองเปิดสวิตช์ดูนะครับผม โอ้ใช้งานได้นะครับผม นี่นะครับเย็บติดแล้วนะครับผมใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นลายดูนะครับว่าลายจะใช้งานได้ไหม ลาย E ก็ได้ ลาย E นะครับตอนนี้มาโหมด SS นะครับโอ้ลายก็ออกมาสวยงามนะครับผม หลังจากที่เราเปลี่ยนเฟืองไปนะครับเฟืองที่แตกนะครับ นี้ระบบก็จะไวหน่อยนะครับเพราะว่าลูกค้าเขาไม่ได้เอาขาเหยียบมานะครับผมก็เลยทำการต่อตรงมอเตอร์นะครับ เพื่อที่จะลองให้ทุกท่านได้เห็นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าลายเป็นยังไงนะครับ โอ้ใช้งานได้แล้วนะครับผมเห็นไหมครับลายสวยงามนะครับผม โอเคนะครับผมวิธีการเปลี่ยนเฟืองนะครับเปลี่ยนเฟืองที่แตกนะครับเฟืองจักรนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเปลี่ยนไม่ยุ่งยากนะครับวิธีการตั้งศูนย์นะครับ ก็ไม่ยากนะครับผมถ้าใคร จากที่บ้านนะครับถ้าของท่านนะครับเฟืองแตกแบบนี้ลองสั่งแล้วสั่งอะไรแล้วก็มาลองทำตามคลิปดูนะครับไม่ยุ่งยากนะครับผมโอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0973396478 นะครับผมกับช่างเก่งรับซ่อมจักรนะครับผมโทรมาสอบถามได้หรือจะแอดไลน์นะครับแอดไลน์ก็เป็นเบอร์โทรเลยนะครับผมสามารถติดต่อได้ทั้ง ไลน์แล้วก็โทรมาก็ได้นะครับผมโอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ